จะเสียสิ เอฟ ซี อ่ะก็ว่ากันไป อ่ะ อ่ะเข้ามาสู่เรื่องราวสี่กอแป๊บหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะ สี่กอก็ได้ข่าวว่า อ่าน้องของจกนานะได้ข่าวว่าเขาออกรถใหม่นะครับรถเก๋งใหม่นะ อ๋อ ออกป้ายแดงหรือยังไงเนี่ยครับ เอฟ ซี ก็ เขาก็สมควรแหละนะครับเขาออกรถออกอะไรมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่คราวนี้ อ่าขานั้นเนี่ย เขาก็ต้องคิดแล้วว่าโอ้โหมันออกรถใหม่ เอ่อแทนที่จะเอ่อเขาจะเป็นผู้ออกเองใช่ไหม แต่ก่อนนี้จำได้ไหมที่เขาเอ่อไปให้ พี่เลี้ยง ไปเรียนขับรถอยู่พักหนึ่ง อ่า เอฟ ซี เขาจะออกให้นู่นนี่นั่นแต่เอาไปเอามาเอาไปเอามา เอฟ ซี คนนั้นก็หายไป หายไปก็เลย เรื่องนี้ก็เลย ยุติ อ่ายุติ ไม่ไปต่อ ไม่ไปต่อก็ อดนะครับอด อ่าแต่ทั้งนี้เขาออก มันก็สมควรเขาออกเพราะว่าเขาต้อง อ่าไปไปใช้รถไงมันต้องใช้รถไง อ่าขายของอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องใช้รถอยู่แล้วไปรถไปซื้อของนู่นนี่นั่นเนี่ย เออจะไปให้ครั้งนี้เข้าไปซื้อของให้มันบ่อยๆก็ไม่ได้ใช่ไหม เออเขามีรถเขาก็ต้องไปซื้อของได้นู่นนี่นั่นซื้อของเข้าร้านมั่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคไง อืม แต่คราวเนี้ย อ่าเขาอาจจะอิจฉากันนะนะต่อไปเขาอาจจะอิจฉา เออ กี่รายแล้วที่ชีวิตพัง ข้อนี้ใช่ไหม ก็พังทั้งนี้แหละนะครับก็คือเราไม่รู้จักพอไงนะ เออ เราไม่พอมันก็ก็พังไงถ้าไม่พอก็มีแต่พังกับพังไง <laughs> เออมันไม่ได้มีคิดมากหรอกนะเออถ้าเราพอมันก็หยุดแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรอยู่เราเฉยๆเออไม่เกี่ยว เออแต่ถ้าถ้าเราไม่พอมันก็ต้องมีปัญหาไปเรื่อยแหละ เอฟ ซี ปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา เอออย่างนี้แหละ ชีวิตมันถึงเป็นอย่างนี้ พังนะต้องว่ากันอย่างนั้นพัง เออลำบากอะนะ ชีวิตจะทำยังไงได้นะครับ เออ ก็ว่ากันไป ก็ต้องรอเรื่องนี้อีกยาวนะครับแอดพูดได้เลยว่าอีกยาวอยู่สักพักหนึ่งแหละ อืม แล้วแอดไม่กล้าแอดไม่คิดนะว่าเขาจะไปออกรายการ อ่าไปออกรายการนี้แหละนะ เออ เห็นไหม จริงๆรายการนี้เนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาคนมาขยี้นะ ถูกไหม เออ เอาผู้ เอาผู้กระทำเนี่ยมาขยี้ รายการเนี้ย แอดบอกได้เลย เออ รายการที่เขาเคย เขาทำอยู่เนี่ย ส่วนมาก ส่วนมากคนที่ผิดเนี่ย เอาไปเนี่ย เขาจะเอาไปขยี้เลย ขยี้ ขยี้ ขยี้เนี่ย โอ้โห ดู คือเอาสั่ง สั่งขึ้นไปขยี้ แต่งานเนี้ย เอฟ ซี นะ แอดเขาว่า แอด แอดคิดว่าเขาคงไม่กล้าเอาไปขยี้หรอกนะ <laughs> เออ ส่วนมากเขาจะหาคน คนที่กระทำความผิดเนี่ย เอาไปขยี้ เออ เอาไปขยี้ เอาไป เอาไปหาความจริงเนี่ย เอาไปขยี้ เอาไปซักไซ้ไล่เลียงนะ เอาไปจี้ เออ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เริ่มแบบไหนยังไงเนี่ย แต่เคสเนี้ย แอดว่าเขาไม่กล้า เออ ไม่กล้าเอาไปขยี้ แอดเชื่อนะครับ อืม เจ้าของรายการเขาคงไม่กล้าไปขยี้ เพราะว่า เออ เป็นคน อ่า ที่อยู่ด้วยกันมาก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้อุ้มไม่ได้แล้ว ไม่มีคำว่าเข้าข้างหรืออะไร มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียว ต้องคิดให้หนัก แต่ทางพ่อเขามา เขาบอกว่า ถ้าเป็นลูกชาย ลูกผู้ชายจริงๆ อ่า กล้าดีเบตไหม เออ กล้าไปออกรายการไหม เออ ความจริงคือความจริง แสดงว่าเขายังกุมความลับ อะไรที่เรายังไม่รู้อีกนะ เรายังไม่ได้ฟัง อ่า ทางนู้นเลยนะ เออ ตอนนี้เราฟังแต่สื่อ เออ กับ กับคนนี้ อ่า ฟังจากคนนี้กับสื่อ เออ แต่เราก็จะฟังอีกมุมหนึ่งครับ ฟังอีกมุมหนึ่งทางผู้เสียหายว่า สรุปแล้วเนี่ยมันมี มันมีมากกว่านี้ไหม เออ ก็อยากจะรู้ว่ามันมีมากกว่านี้ไหม มันน่าจะมีแหละ เพราะว่าเขา เขากล้าท้าออกรายการขนาดนั้น เออ มันต้องมีมุม มุมที่ลึกกว่านี้อีก แอดเชื่อนะครับ มันน่าจะมีมุมลึกกว่านี้ และอันนั้นแหละ เป็นระดับ signature นะครับ อ่า peak peak เลย ระดับ peak อยู่ตรงนั้นเลยแหละ แอดเชื่อนะครับ สวัสดีคุณมาลีนะครับ สวัสดีครับผม แอดเชื่อนะครับว่าเป็นไปได้ที่จะ แต่แอดคิดว่าเขาไม่กล้าออกสื่อ เออ เขาคงจะพอแค่นี้แหละ <laughs> เออ นะ แต่ทางนู้นน่ะ เขาออกเพราะเพื่ออะไร เพื่อว่าเขาคือเขาต้องพูดความจริงไง แต่ถ้าไม่พูดความจริงเนี่ย เขายังเข้าใจว่าทางนู้นน่ะไปเรียกร้องเงินเขาอะไรเขาอะไรอย่างงี้นะ จริงๆก็ไม่ใช่นะ เขาไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกร้องเงินนะ เอ่อ เป็นคนที่มาไกล่เกลี่ยนั่นแหละ เสนอ เสนอให้ประมาณเท่านี้เท่านี้น่าจะได้จบกันไปอะไรอย่างเงี้ย แต่สรุปแล้วเขา เอ่อ เขาก็คงไม่เอา ถ้าเอามันคงจบไปแล้ว แต่มีการต่อรองกันนู่นนี่นั่น อืม นะ ต่อรองกันเอาไปเอามาก็คือ ดูเหมือนเขาเขาจะไม่เอาด้วย เออแต่เขาก็อยากจะให้มันมีมีประเด็นขึ้นมา อยากจะให้มันมี อ่าประเด็นเป็นเรื่องราวขึ้นมา อันนี้ตรงนี้แหละสำคัญ เพราะมันเกิดขึ้นปุ๊บนี่มันเสียหายทันทีเลย แล้วก็เขาบอกว่าไม่ให้ไปออกรายการไหนเลยนะ ให้อยู่เฉยๆไม่ให้ออกรายการ เอาไม่ออกรายการเอาอะไรกินน่ะ <laughs> อะไม่ให้ทำงานแล้วออกเอาทำไงอ่ะเออไม่ให้ไปทำงานแล้วทำไง เห็นไหม อ่าให้ให้อยู่เฉยๆแต่ให้หาเงินมาให้โอ้โหตายแล้วงานนี้ เออ มันจะจบข่าวนะงานเนี้ย อืม เนี่ยคิดคิด คิดว่ามันมันจะไม่มีปัญหาไงแต่เขาไม่ได้คิดถึงตรงนี้แอดแอดว่าเขาไม่ได้คิดถึงตรงนี้ด้วยซ้ำไป เออเขาคิดถึงว่า อ่า คุยไปทำไปแล้วก็ไม่น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ดังมาเออเขา ก็เดี๋ยวมาแก้ปัญหากันนิดๆหน่อยๆคงได้อะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าอย่างนั้นเนี่ย อืมแต่ถึงคราวที่ นะ จะเอาเงินที่ไหน <laughs> ใช่อะสิ จะเอาเงินที่ไหนใช่ไหมไม่ออกรายการจะเอาเงินที่ไหนก็ไม่รู้ไง <laughs> เอาแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่ให้ออกรายการถ้าออกรายการจะมาแขวนไว้เลย เออเห็นไหม เขาบอกโอ้โหนี่เป็นไงออกรายการเนี่ยเป็นไงไม่เห็นสลดเลยเขายังพูดอย่างนั้นเลย เออยังร่าเริงอยู่อย่างงู้นอย่างเงี้ยเอ้า เออมันก็ต้องร่าเริงมันก็ต้องไปสลดอยู่เฉยๆไปไปมีอาการ หน้าซีดอยู่ในรายการมันได้เหรอมันไม่ได้ มันก็ต้องออก ธรรมดาสิหน้าตามันต้องเก็บอาการสิถูกไหม เออถ้าไม่ให้เขาทำงั้นเขาไปนั่งร้องไห้ในรายการได้ไหมนะมันก็ไม่ได้ไง มันอันนี้มันถูกต้อง อันนี้แอดไม่ได้เข้าข้างไอ้นั่นเขานะคือจะไปปิดกั้นไม่ให้เขาออกรายการไม่ให้เขาหาเงินเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมา อืม เงินนี่โอ้โหเรียกไว้ เยอะมากอะ ออกรายการเลยใช่ไหม กำลังเป็นกระแสเหรอ <laughs> อ้าวรายการเขาก็จะถามแต่เรื่องนี้ไงนะ โอ้ถ้าออกนี่รับเละเลยอะบอกตรงอะทุกรายการก็เอาหมดอะเออเป็นยังไงแบบแบบไหนเนี่ยออกรายการไปเลย เออดังแน่นอนดังตามหลักก็ดังอยู่แล้วไม่ดังยิ่งขึ้นเนี่ย แต่ต้องพูดให้ดีนะเออพูดให้ดีนะอย่าอย่าเกินเลยนะเกินเลยจากความเป็นจริงนะ อ่าพูดให้ดีนะ เออพูดไม่ดีนี่โอ้โหนะครับโดนไล่บี้นะอ่า แต่เขาบอกว่ามีการลบนะครับมีการลบแชทนะครับมีการ ลบคลิปนะมีนะ เออ ใช่ ออกแล้วยิ่งกว่าดัง มันดังอยู่แล้ว มันจะดังยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก เออ เขาก็จะถามจี้แต่เรื่องพวกนี้นะนะ รายละเอียดจะลงดีเทลมากกว่านี้อีก แอดเชื่อนะครับ เอาจริงๆ มันต้องมีอะไร มีอะไรที่แฝงไว้มากกว่านี้ เพราะเขาบอกว่าร่องรอยการลบ ร่องรอยการลบแชท เขามองเห็น เออ เขาก็สังเกตนะ สื่อนี่เขาสังเกตจะตายนะว่า เฮ้ย มันมีอาการลบเว้ย ลบแชทเว้ย ลบ ลบการคุยกันอะไร บางคนเขาไม่อยากให้รู้ คือก่อนจะเอาแชทออกมาให้คนอื่นเขาดูเนี่ย เขาต้องสำรวจดูหมดแล้วว่า อันไหนมันควรไม่ควร เขาต้องดูหมดแล้ว อันไหนที่มันล่อแหลมมากเกินไป เขาก็จะปิด <coughs> ลบออกไป มันก็จะเห็นร่องรอยในการลบออก แต่ถ้าเข้าไป ไปเอาอันเก่าออกมาเนี่ย เขาไป เขาไปถอดข้อมูลกลับมาเนี่ย ก็ได้นะ อืม ใช่ ข้อความสำคัญน่ะ ถูกต้องสิ นั่นแหละ มันเป็น มันเป็น signature เลย มันเป็นความสำคัญตรงนั้นน่ะ ว่ามันลบทำไม มันมีอะไรเหรอตรงนั้นน่ะ ถูกไหม ลบทำไม อ่า มันต้องมีความลึกกว่านั้นอีก นะ แอดเชื่อนะว่ามันต้องมีความลับที่ ที่ไอ้มากกว่านั้นอีก แอดเชื่อ เพราะถ้า ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย เขาจะไปลบทำไมถูกไหม เออ เราคิดแค่นี้ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไร เขาก็ไม่ต้องลบ มันก็เป็นผลดีกับเขา ถ้ามันเป็น เป็น เอ่อ เป็นผลดีกับเขา เขาจะไปลบทำไม แต่นี่แสดงว่าเป็นผลเสีย เออ มันเสียด้วย เขาก็ลบออก แต่แอดว่าเขาบอกว่าสองคนนี้พูดไม่เหมือนกัน ก็พูดอย่างนี้ อันนี้หลายคนที่เข้าไปสัมภาษณ์ทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ย เขารู้เลยว่าพูดไม่เหมือนกัน อ่ะ เราไม่รู้หรอกว่า อ่า ทางนู้นพูดอะไร เอ่อ นะ เรื่องมันเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้แล้วทางนี้ เรา เราเห็นคลิป เห็นไอ้การแชทคุยหนึ่ง แล้วก็เห็นวันนี้เขาสัมภาษณ์หนึ่ง เราก็รู้แล้วประมาณนี้ แต่เขาพูดไม่หมดหรอก แอดเชื่อว่าเขาพูดไม่หมด แต่ถ้าเกิดเราได้ฟังจากฝั่งนู้นแล้วเนี่ย เราจะได้ประมวลได้เลยว่า มันมีอะไรที่ลง ลงลึกกว่านั้นอีกหรือเปล่า อ่า มี มีโอกาสที่เราลงลึกกว่านั้นอีก แอดเชื่อนะ ลงลึกกว่านั้นอีก อืม อ่ะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี มันก็เป็นอะไรที่นะ มันต้องรอให้ตัวฝั่งนู้นเขาจะออกสื่อเนี่ยนะ เราจะได้รู้ว่า เอ่อ มีอะไรที่ลบออกไป มีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้ แล้วมีอะไรที่พ่อเขาถึงโกรธจัง เขาโกรธเขารับไม่ได้ เพราะอะไรยังไง เออ เขา เราก็อยากจะรู้ตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อีกเรื่องหนึ่งเนาะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะอีกเรื่องหนึ่ง อ่าเมื่อวานนี้ได้ฟังข่าวนะ อ่ามีพ่อนะครับ พ่อข่มขืนลูก นะ ลูกอายุสิบห้าพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะนะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวว่าง่ายๆ แม่เสียชีวิตไปแล้วก็เลยพ่อเลี้ยงลูกสามคนมีลูกผู้หญิงสองคนผู้ชายคนเล็กคนหนึ่ง <coughs> นะ ก็วันนั้นยังไงไม่รู้นะครับ อ่าเห็นลูกสาวคนโตเนี่ยอายุสิบห้าเอง อ่านอนคุยอยู่คุยอยู่กับใครก็ไม่รู้แหละ <coughs> พ่อเห็น เห็นนอนเอ่อพ่อบอกว่าเห็นนอนแก้ผ้า อ่านอนคุยกับแฟนอยู่หรือหรือหรือใครอะไรก็ไม่รู้แหละ เขาทนไม่ไหว เออเขาเลย เขาเลยไปทำโทษ นะทำโทษด้วยการข่มขืนลูกนี่นะ <laughs> เออมันไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะเอสบอกตรงๆว่าอันนี้ผิดมากเลยพ่อ มันมีการทำโทษหลายรูปแบบนะมันไม่ใช่เป็นแบบนี้การทำโทษอ่ะ เออตักเตือน ตักเตือนว่ากล่าวนะครับ หรือจะทำอะไรก็ได้นะแต่ไม่ใช่ข่มขืนนะครับมันไม่ใช่แบบนี้ เขาบอกว่าเป็นการทำโทษ เออเห็นว่าเขาบอกว่าเออจะเรียนหรือจะมีผัวเขาว่างั้น เออเลยจัดให้จัดลูกให้ อ่า ลูกก็เลยไปไปบอกคนอื่นนะครับพ่อก็เลยโดนจับ อ่ะ เอฟ ซี ลองคิดดูสิมันใช่ที่ไหนอ่ะ เออวิธีการทำโทษมันมีหลากหลายวิธีนะครับไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่วิธีนี้แน่นอน นั่นคือลูกนะ ถูกไหมคุณจะตักเตือนคุณจะว่ากล่าวยังไงก็ได้ ทุกคนเข้าใจ ลุงยังถาม อ่าคุณอะไรสมา คุณสมานนะ พูดไม่ตรงอ่ะ อ่า นะ นี่แหละสังคมมันมันไปทั่วแล้ว เอฟ ซี แอดว่าสังคมมันเลอะเลือนไปทั่วแล้ว ไม่รู้ว่า ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ เออก็ โดนจับสินะครับจะเหลือซากอะไรล่ะถูกไหม เออแต่คราวนี้ลูกก็จะอยู่กับใครล่ะคราวนี้นะ อันนี้ก็ลำบากอีกซวยอีกนะครับ เออ พ่อแบบนี้เหรอ <laughs> จะรอจริงๆใช่ไหมเออ ก็ใช่สิวิธี วิปริตใช่ไหม เออป้าหนู ก็ใช่สิ วิธีทำโทษลูกอ่ะมันทำโทษได้หลากรูปหลายรูปแบบแต่ไม่ใช่วิธีนี้แน่นอนถูกไหม